สวัสดีค่ะ กับค่ะแล้วก็พี่ฟิล์มแล้วก็พ่อนะคะทุกคน
สวัสดีครับผม
วันนี้นะคะ เราจะมาเล่น Roblox กันเย้ วันนี้นะคะเรานะคะจะมาผจญภัยปราสาทลอยฟ้ากัน คือปราสาทอันนี้นะคะ ที่เราจะมาผจญไป
บ้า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 ผจญภัยอะไรครับผม
คือปราสาทนี้นะคะ ที่เราจะมาผจญภัยกันนะคะ ทุกคนคืออยู่บนฟ้าค่ะพ่อ
โล
ใช่คืออยู่บนฟ้าแล้วคือไม่ใช่ท้องฟ้าธรรมดานะคะพ่อเป็นท้องฟ้ามืดเลย
โหนี่ดีนะไม่มีฟ้าผ่าด้วยเนี่ย
ใช่โฟกัส
โอ้ยตรงนี้
นี่มันเมฆพายุชัดๆเลยนะ
มันฝนจะตกเลยอะ
ใช่โอ้โหพ่อเราอ
พี่ฟิล์ม
ยู่บนฟ้าจริงๆด้วยอะดูส
ครับผม
ดวิงจันทร์เต็มดวง
ไหน
ไง
เอา
ฮะ
<laughs>
และตรงนี้นะคะ เราเข้ามาก็จะมีเป็นดอกไม้เต็มเลยนะคะทุกคน
โอ้โหดอกอะไรบ้างครับเนี่ยลองอธิบายให้ฟังหน่อยดิครับ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ไปเลย
ดอกแดง ดอกแดง ดอกม่วงนะคะ ดอกชมพูประมาณนี้ดอกเหลือง
อ๋อ
ถ้าพี่ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปกันดีกว่าค่ะเฮ้ย
<laughs> นั่นอะไรอ่ะ
พ่อคะ คือตัวอะไรคะ
เออนั่นดิตัวอะไรนี่อาจจะ
ทำไมเรืองแสงด้วยอ่ะ
เป็นสัตว์เลี้ยงที่อยู่บนปราสาทนี้ก็ได้นะอาจจะเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้
แต่มันแปลกมากเลยนะคะพ่อ
นี่ไงเขาเรืองแสงได้อยู่ที่บ่อน้ำนะพี่บีม
เนี่ยก็นี่ดูนี่ดิ
นี่ไงนี่ไงตอนแรกโฟกัสมองเลยว่าเป็นอะไรไหมคะพ่อตอนแรกโฟกัสนึกว่าโคมไฟ
รอ
ใช่ไม่อันนี้โฟกัสไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเป็นโคมไฟหรือเปล่านะคะ
นี่ก็ดูตัวนี้นี่
เฮ้ยตัวนี้อะไรไม่มีตัวไหนโอ้โห
นี่เราลักกลับบ้านไปสักตัวได้ไหมเนี่ยเลี้ยงเนี่ย
โอ้โหไม่น่าจะได้นะ
เขาคงไม่ให้เรากลับมานะ
โอ้ยตรงนี้ต้อนรับด้วยว้าวสวัสดีจ้า
อ่ะลุย
โหแค่นับปราสาทก็หรูแล้วพ่ออุ้ยอันนี้มีอะไรหักด้วยค่ะพ่อเสา
เสา
สาวโรมันสาวโรมัน
หัก
เนี่ยฝนตกบ่อยเนี่ยตะไคร่ขึ้นเต็มเลยพี่บีม
ฮะ
เนี่ยเขียวมาเลยเห็นไหมปราสาท
อ๋อใช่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 
โอเคจุด save ก็รู้สึกรู้มากเลย
นี่ขอยิ้มดูตรงนี้ก่อนนะโอ้โหลงน้ำเล่นน้ำได้ด้วย
อ้าว โหนี่ข้างบนนี้น่าจะหนาวน่าดูนะนี่นะ
ไหน
ใช่ใช่นี่ไงพ่อเราจะเข้าสู่ปราสาทแล้วค่ะ
อ๋อ
ไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหเจอบ้านจิ้มฟันเลยนะมาถึงเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ย
ชึกเข้าไปในหัวใจ
มาเร็วพี่บิว
ตึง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  ตึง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 โอ้โหโฟกัสตกฟ้าแล้วอะ
เดี๋ยว พี่ฟิล์ม
นี่เราก็เห็นด่านข้างหน้าเห็นไหมโฟกัส
ใช่โอ้โห
อุ้ยน่าตื่นเต้นนะข้างหน้ามีอะไรเต็มเลย
คือโฟกัสอยากจะบอกนะคะพ่อคือด่านนี้มีทั้งหมด30ด่านค่ะ
โอ้ 30ด่าน
โห
นะ
หาที่ด่านเลยเหรอ ตอนนี้ก็คือผ่านแล้วนะผม
ยัง ไม่เริ่มสักด่านเลยนะ
รู้สึกจุด save เขาสวยมากเลยนะครับให้ตายเถอะ
เฮ้ยข้างหน้าคืออะไรคะ
ฟุ้งฟิ้ง
ไม่รู้
บอกกบไม่รู้
อ้าว
อ้าวตกพร้อมกันเลยพี่ฟิล์มอุ้ยทำไมเราตกแล้วทำไมเราเหมือนซอมบี้เลยทุกคน
นั่นไงบอกกบ นั่นดีเวลาเราตายแล้วเป็นซอมบี้
วันนี้แบบว่าที่นี่มีแต่น้ำมีแต่ต้นกกต้นน้ำเลยเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยออกแนวป่าชื้นนะเนี่ย
ใช่ป่ะ
กบเขาพูดอะไรด้วยไม่รู้เฮ้ยอย่าไปโดนเชียวอ่ะเดี๋ยวตัวแตกนั่นไง
เฮ้ยกบ ดิ
เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ
โดนอะไรกบพ่นอะไรมาไม่รู้ครับพ่อ
โอ้พ่นอะไรเนี่ยพ่นแบบเหมือนแบบก้อนหญ้าอะไรสักอย่าง กบที่นี่ดูนะเพื่อนๆ
พี่ฟิล์ม
นี่ถ้าพวกนายไม่หยุดอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะจับทอดกินให้หมดเลยนะเนี่ย
จะขอโทษฉันขอโทษฉันจะพ่นต่อโทษที
โหนี่มัน
ไม่มีโปรแกรมแล้วเย้
ไป
อาจจะเป็นขี้มูกกบก็ได้นะเมื่อกี้
เฮ้ย แล้วก็มาเจออันนี้หนึ่งตัวค่ะพ่อเฮ้ยตรงนี้มีลาวาอันนี้คือดอกซากุระเหรอ
โอ
ดอกซากุระที่จมลาวาค่ะ
้ พี่พีมันมีสองทางเหรอมันมีทางแบบขึ้นลาวาก็มีนะเนี่ย อ้าวพี่พีมาถึงนู่นแล้ว
พี่อ้อมเหรอ
คิมิโนโตริโนะ
อะไรครับเนี่ยพี่ทำไมครับเนี่ยเดินเฉยๆก็ถึงแล้วเนี่ย
ผมแค่มาสำรวจเฉยๆนะทุกคนแล้วมันก็มีไม่ดีมันผ่านมาได้เฉยเลย
อ้าว
อ่ะ เพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆมาเพื่อนๆไม่ต้องกระโดดขึ้นลาวานะอ้อมมาเลยนะเพื่อน
โอ้ย
ค่ะ
นี่มันดาบของคราวรู้จักไหม Final Fantasy
ๆว้าว
ก็มี อะไรอะ
ซื้อยากูไม่ใช่
นี่อาจจะเป็นโรงตีดาบเทพเจ้าก็ได้นะ
เฮ้ย
ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะ
โอ้ยออกแนวญี่ปุ่นเดี๋ยวนะ
ก็มีตัวนี้อีกแล้ว
ข้างหน้าออกโรมันข้างในมาเหมือนญี่ปุ่น
ใช่
เฮ้ยคืออะไรคะ
อุ้ย
อุ้ยดอกสวยมาก
อุ้ยระวังหินหล่น หนลิน หินหล่นหินหล่น
เล่นเล่น
ระวังนะ
เฮ้ย save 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 เดี๋ยวนี้เลยวู้
เฮ้ยสถานผมว่านะเอาแบบเนี้ยอย่างสวยเลย
ใช่โฟกัสว่าแบบเนี้ยออกแนวแบบว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะเนาะ
ใช่แบบนี้สวย
ใช่แต่ข้างนอกเป็นโรมัน
แต่ข้างหน้าโรมัน
เฮ้ยพ่อ
<laughs>
เฮ้ย
ผี
โหนี่เราต้อง
ผีญี่ปุ่น
ผ่านป่าช้าไปด้วยเหรอเนี่ย
มันอาจจะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นผสมโรมันนะ
ยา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 
เนี่ยจะเป็นป่าช้าแนวเกาหลีก็ได้นะเนี่ยเต้นรำกันด้วย
อุ้ยเขาจีบกันโฟกัสเขาจีบกัน
ฮะ
โหเดี๋ยวเราจะไปยืนดูผีจีบกันนะ
ไหนไหนไหนดูสิดูสิ
อุ้ย
โอ้จีบกันนะ
น่าไงอ่ะ
น่ากลัวมากทุกคนผีจีบกันมันเอ้า
เขาขอเบอร์โทรด้วยนะเนี่ยเขาขอเบอร์โทรกันได้เปล่า
อ่ะ
เธอเราขอเบอร์เธอหน่อยสิได้สิได้สิ
ขอไลน์หน่อยได้ไหม
ได้สิเดี๋ยวเราให้นะนี่นี่นี่บุ้ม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 ให้แล้วเจอกันวันหน้านะ
นี่ไงทุกคนผีจีบกันนะครับตอนนี้ก็คือหุ่นโรมันกำลังเต้นกับผีกองกอยไม่ใช่อันนี้ผีอะไรนะ
โหวิม
ผีอะไรนะ
ผีเสื้อขาวแล้วกัน
ผีเขา ผี
จวน
จูออนผีจูออน
จวน
แล้วก็มาเจอตัวนี้อีกแล้วค่ะพ่อเอ้ยหรือตัวนี้จะเป็นแบบว่าหัวหน้าที่นี่หรือเปล่าทำไมเยอะจัง
อาจจะเป็นคนนำทางมากกว่าไม่รู้
อ๋อวิ
เอเลี่ยนเลย
มี cutscene ด้วย
วิ
oh my god เดี๋ยว
มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นครับเนี่ย
เขาบอกให้เราขึ้นไปบนนี้หรือเปล่า
อาจจะใช่นะ
นั่นน่ะสิ
เราขึ้นไปบนไหนคะเฮ้ยโฟกัสขอดูเมืองก่อนแล้วกันนะพี่พิมพ์เมืองสวยมากเลยอะ
ใช่
ตอนแรกเรานึกว่าเรามาเที่ยวแบบยุโรปนะเข้ามาเรามาเที่ยวแถวญี่ปุ่นเฉยเลย
นี่ไง อ่ะ
เข้าไปได้ไหมไม่ได้นั่นไงคือเราต้องขึ้นไปบนนั้นหรือเปล่า
ใช่เพราะว่า cutscene มาตรงนี้
เราจะไปทางไหนอะ
เมื่อกี้ครับขึ้นทางฟางครับ
ทางฟ้าใช่ไหมคะ
รถขนฟาง
ได้ได้ได้ฟังตรงนี้หรือเปล่า
ใช่ป่ะมั่วป่ะเนี่ยพ่อมั่วเนี่ย
เออ
อ๋อถูกแล้วถูกแล้วทางนี้หรือเปล่าคะ ใช่ใช่ใช่
แล้วขึ้นต้นไม้ได้เหรอ
พี่ขึ้นไงอะ
ไม่บอก
พี่พิม
<laughs> เอ้ามันมีเพื่อนบนถังไม้โอ๊กนี่เหรอ
ใช่
นะ เอา
โอ้ การขึ้นไปบนหอคอยนี่มันช่างยากเหลือเกิน
เอ้ ย
ถามจริงๆเดี๋ยวสร้างหอคอยมาไม่สร้างบันไดให้สักหน่อยเหรอครับเนี่ย
อาจสร้างให้มันยาก
พี่พิมขึ้นไปไหนตรงไหนอะ
เท่านั้นแหละ
อ้าวแล้วพี่พิมขึ้นไปยังไง
ก็กระโดด
เออมีกระโดดขึ้นเลยตรงๆเลย โอ้
เอ้ยนี่ไงขึ้นไปบนนี้ค่ะดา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 
เราต้องมาเคาะระฆังเหรอ
ดาดา
โอ้ยโอ้
อุ้ย
ย อ่า
อ๋อประตูก็จะเปิดออกว้าว
อุ้ยแล้วก็มีอะไรด้วยเลเซอร์เหรอ
นั่นก็คือ
เฮ้ย
ตอนนี้ผ่านไปกี่ด่านแล้วเนี่ย9
อะไรอ่ะ
ด่านเองทุกคน
สะพานที่ติดไฟดิสโก้เทค
อุ้ยตกตาย
ดูดิไฟแบบวิ่งไปวิ่งมานะใครโดนนี่ต้องแบบว่าตัวแตกแน่ๆเลย
เซฟเล ย จุกครับจุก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 
ต้องเดาทางในการเคลื่อนไหวของเขาดีๆนะ โอ้ยอย่างรถอย่างไฮเทคเลยนะมีอะไรเลเซอร์ยิงมาด้วยนะ ชิดขวา
อืม
เฮ้ย
ชิดซ้ายกันชิดซ้าย หยุดแล้วชิดขวาชิดขวาชิดขวา หยุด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 ชิดซ้ายชิดซ้ายหยุดแล้ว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 ชิดขวาชิดขวาไป เย
เย้
โอเค้ไป
เฮ้ยนี่คืออะไรคะเฮ้ยข้างหน้ามี
ครบเพลิง
ขอบเพลิง
อะไร บาดาบาดาบาดา
โอ้พี่พิม นักกีฬาโอลิมปิกหมายเลขหนึ่งวิ่งเข้าสู่สนามคนแรก
เฮ้ย เราอาจจะต้องจุดไฟแถวนี้ครับ
อ้าวเหรอ
ในสุดทุกคนก็เผาปราสาททิ้งเลยนะ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเราต้อง แบบว่าจุดได้ครบแล้วประตูถึงจะเปิดให้เราอ่ะ
น่าใช่ครับ
โฟกัสดูเลเซอร์มันนี่เขายังมองเราอยู่เลยอะ เลเซอร์ยังมองเราอยู่เลยอะ
ไม่เอาหนูกลัวหนูกลัว
เลเซอร์อัตโนมัติ
ติด พี่ฟิล์มจุดได้ไหมน่ะ
ถ้าเราต้องจุดอะไรสักอย่างอ่ะพี่ฟิล์มเพราะว่า
อ่า
นี่ไงเราต้องจุดบนนี้
ประตูเปิดแล้วอ่ะของกัด
ยัง ไม่ครบเลยยังไม่ครบเลยเนี่ย
ของปีเปิดแล้วแต่คือเข้าไม่ได้แล้ว
โฟกัส ขัดอันไหนเอาขัดอีกอันเดียว
อ๋อพี่ฟิล์มเปิดแล้วนะของพี่ฟิล์มอ่ะ
ใช่ครับ
เปิดแล้ว
อ๋อ
อุ้ยนี่เราเข้ามาอยู่ในปราสาทแล้วเหรอเนี่ย
อุ้ย คือแบบมันมีหุ่นยนต์ด้วยนี่ไงเข้ามาข้างในก็มีโอ้ยโรมัน
มีเลเซอร์อยู่แล้วข้างบนน่ะเห็นดิ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะหันมา A E I O U เลยนะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ เห็นมีเลเซอร์อยู่ข้างบนเต็มเลยนะ
เฮ้ยแล้วเราเอาอันนี้ไว้ทำอะไรต่อก็ถือต่อเป็นพ็อปแล้วกันนะทุกคนเนาะ
ใช่ถือไว้เล่นอุ้ยสว่างด้วยนะวากัสเขาเพลิง
ความจริงมันมีข้างล่างด้วยนะ
นี่ไงอ๋อเลเซอร์นี้มีหน้าที่แบบว่าเคลื่อนไหวนี่ไง
อะไรนะ เอามันไปได้สองทางทางนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยทางนี้ก็โดดเลเซอร์ แล้วโฟกัสขอเลือกโดดเลเซอร์แล้วกันนะทุกคน
โห อุ้ยหยุดเร็วเฉยเลย
โอเคงั้นผมก็ดูโฟกัสว่ายน้ำไปกระโดดเลเซอร์ไป
ตกใจ โฟกัสถึงแล้วนะพี่ฟิล์ม
อ้าวไปไม่ได้
ฮะ
อีกทางไปไม่ได้
มันมีอะไรอ่ะซับซ้อนนะ
ไม่ไปไม่ได้ต้องมาทางเลเซอร์อย่างเดียว
อีเศร้าเลยครับ
เฮ้ย
อ้าวเข้ามาได้วีข้างนี้
ไม่ได้ข้างล่างพ่อเห็นไหมคะ
อ๋อนั่นจะนอนขวางอยู่ใช่ไหม
ใช่โอ้ยอันนี้คือขาเขาใช่ไหมเนี่ย
อุ้ยตัวอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน ที่นี่
ออกแนวโบราณแต่แฝงไปด้วยแบบว่าเอเลี่ยนนิดๆไซไฟหน่อย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยอะไรอะ
อะไรพี่พิม
ข้างหน้าครับ
เฮ้ยคืออะไรคะ
ๆนก ฟินิกซ์เอาใช่
เฮ้ยเฮ้ยข้างล่างมีน้ำพี่ระวังตกน้ำนะ
พูดอย่างนั้นไข่คำก็ตกน้ำดังป้อง
ทางนั้นไปยังไงอ่ะอ๋อทางนี้ไปอย่างงี้
โอ้
เฮ้ย
ชิวกว่าอีกอะ
เฮ้ย พี่พิมก็ไม่ต้องกระโดดไปเลยอะ
ใช่มันก็ไปอย่างนั้นแหละ
อะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
คือมันมีทางหลายทางมากเลยเหมือนแบบมันจะใหญ่อยู่นะเนี่ย
เฮ้ยข้างล่างนั้นคืออะไรอะ
นั่นสิ
หรือเราต้องลงไปข้างล่างหรือเปล่า
เฮ้ย
ฮะเข้ามาไปได้ไหมพิม
ไปได้ก็แต่มันมีหลายทางเหลือเกิน
โหนี่มัน adventure ของแท้เลยนะเนี่ย
ใช่
ไปไม่ได้
ต้องทำภารกิจอะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ทาง
ข้างล่างว่ะพี่พิมข้างล่างข้างล่าง
อีกทางก็ไปได้แต่ไปดูข้างล่างก่อน
เอางูจมน้ำเลยนะ
ว่ายน้ำได้ว่ายน้ำได้ เฮ้ยเนี่ยคือ
เฮ้ย
ไป
คือมันไปได้หลายทางมากทุกคน
อันนี้ไปได้อันนี้ไปได้นี่น่าจะไปได้
เอาพี่เจอทางออกแล้วตรงนี้นี่
ทางนู้นก็ไปได้เหมือนกัน
เหรอ
ใช่
โอ้โห
ไปยังไงดีอะ
ไปทางนี้ดูครับ
ทางนี้แล้วกันหุ้ยนี่คือต้นอะไรคะเนี่ย
เถาวัลย์ยักษ์
โอ้โห
เราอาจจะห้ามโดนมันหรือเปล่า
นี่ดูมุมนี้เลยดูมุมนี้เลย
แบบคนสร้างนี่ต้องบอกว่า ชมเลยนะแบบ
เอ๊ะ
สวยนะ
อะไรมันเกิดขึ้น
อะไร
ทำไมขอบหน้าจอเป็นแดง
โอ้เราอาจจะแบบสูดกลิ่นไง
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่พิมพี่พิมไปกด F2 หรือเปล่า F12 อะ
อาจจะต้องไปดูในบ้านว่ามันมีอะไรหรือเปล่า
อือฮึ
มันมีกล่องอยู่แต่มันก็ไม่ได้ดูเหมือนกัน
เฮ้ย
เปิดได้ไหม
เปิดไม่ได้ค่ะพ่อ ไปอีกบ้านหนึ่งดีกว่า
โอ้โหนี่เรากำลังหาทางที่ข้ามสะพานไปนะเพื่อน
นี่ครับทุกคนผมไปเก็บอะไรไม่รู้ข้างบนนะครับผมก็
นี่ไงเจอแล้ว
เจออะไรครับ
นี่
อาจจะเป็นฟันเฟือง
อ๋อยี่ว่าการเปิดเข้าไปแล้วเจอเลยใช่ป่ะ
เรียกว่าอะไรเกวียนอ่ะ
ใช่
อืม
เดี๋ยวอัดต้องรอน้องกัน
มาแล้ว
อ๋อมันเป็นชิ้นส่วนที่หายไปเพื่อนเราไปบ้านหลังสุดท้ายนี้เราก็ได้เฟืองมานะประกอบไปที่สะพาน
เยอะอุ้ย เราต้องปีนขึ้นไปบนนี้เหรอ
ใช่ผมว่าใช่
โห เราต้องทำภารกิจให้ครบนะเนี่ยถ้าทำไม่ได้นี่เรา ผ่านต่อไปไม่ได้นะ
ปึ๊บผัดซีน
ว้าว
นี่ไง
สะพานเพิ่มขึ้นมาอย่างนี้เหรอ
ใช่ก็คือตอนแรกเราจะผ่านไม่ได้
อืม
เราได้สะพาน
อันนี้พี่พิมพ์แสดงว่าพี่พิมพ์ผ่านไปแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
เมื่อกี้ใช่เพิ่งผ่าน
อุ้ยสะพานใสเลย
ว้าว
ใช่ คือมันอาจจะแบบเป็น puzzle ด้วยเราก็ต้องไป
ไปหาในใต้น้ำดูนะเหมือนพี่พิมพ์อ่ะ
ใช่
<laughs>
ไม่น่าจะใช่นะทุกคน
ว่ายไปสุดหน้าฟ้าเลย
ตอนแรกเราคิดว่าจะเป็นด่านชิวๆนะกลับกลายเป็นด่านที่มีเนื้อเรื่องเฉยนะเพื่อน แผ่นดินไหวหรือเปล่า นั่นไง
เฮ้ย
โอ้ย
เจ้ากุญแจ แสดงว่าไปเปิดตรงนั้นแน่เลยอะ
โอ้ยอย่างเท่
เราจะ
ออกยังไงนี่ไงประตู
ทางนี้ไงประตูนะ
ว่ายน้ำได้ไหมพี่เบม เอ้า
น้ำตื้นเฉย
เพื่อเดินบนน้ำได้ทุกคน
อุ้ย
เฮ้ย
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 ยังสวยอ่ะ โอ้เพื่อนที่ชอบแบบทำแบบด่านอะไรลึกลับลึกลับนี่ มาแบบนี้นี่สนุกนะเนี่ย
เครียดเลยทุกคน
เครียดเลยตึงนะ
ไม่ใช่ ผมไม่ผ่านนี่
อ๋อวิ่งไม่ผ่าน อ๋อวิ่งไม่ผ่าน ร้อยฟิล์ม
เอ้ย
ทำไปยังไงต่อเนี่ยนี่
มาเร็ว นี่อู้คือด่านนี้ลึกลับมากเลยนะคะทุกคน
โอ้เป็นแบบนึงนี่แนะนำเลยเนี่ย
เป็นไรเป็นไร นี่เหมือนเรามาอยู่ที่ไหนนะพ่อ
ใต้ปราสาท
ถ้าปราสาทเหรอแต่ว่าตรงนี้มันเป็นท้องฟ้านะพ่อ
นั่นก็ใต้ปราสาทที่ยังไม่ถึง
เอ้ย
ว้าว
ไม่ต่อคะอย่าบอกนะลงมาตรงเนี้ย
อ้าววิ่งไหนอ่ะ
อ๋อโอเค
อ๋อวิวก็ขึ้นมานะโอเค นี่นะเพื่อน
ไกลมาก ขึ้นไป
เป็นแบบที่แบบว่าต้องใช้ความคิดหน่อยนึงนะว่าหาของ
ลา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  ลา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 
นี่มันจะไปตรงไหนกันเนี่ย
ถึงหรือยังถึงแล้วนี่ไง
โอ้ทางยิ่งใหญ่มากเลยนะ
ต้อนรับเราเป็นอย่างดีสวัสดีค่ะคุณผู้หญิง
เราจะสามารถเดินทางออกจากปราสาทนี้ไปได้หรือไม่นะ
อุ้ยนี่ไม่อะไร
โดดขึ้นไปดู
ไม่มีอะไร
ไม่อะไร
ไป
นี่ไงมาทางเดิมแล้ว
กุญแจ
เฮ้ย
แล้ว
หรือเขาจะให้เราตรงนี้หรือเปล่า
ลองเข้าไปดูดิ โดนกัดหัวแงบ
เฮ้ย
เฮ้ย
จริงด้วยเอาเขากัดกุญแจเข้าไป
ว้าว เราได้เลยเนี่ยดาบ Star Wars
เฮ้ย
ทานทานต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 าน
คารานะ
โอ้อากาศนะ
คิดว่ามันต้องมีการต่อสู้แน่เลยครับคุณผู้ชม
อุ้ย
ไม่เยี่ยม
อุ้ย อ้า
เฮ้ย
โอ้สวยสวยมาก
ใช่
โอ้โคตรเท่ครับ2 ลุม 1
รออุ้ยนี่มี2ตัวแล้ว
โอ้ยสองเอาอันนี้ยากนะ
มา
โอ้โอ้
ตื้อตื้อ
ตื่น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 หรือยังตื่น
ไปครับเดี๋ยวฟัน
อันนี้คือจะมองคนละมุมมองค่ะพ่อไม่ได้ต่อสู้ด้วยกันค่ะ
อ๋อเหรอ
เย้
อ๋อแสดงว่าพี่ต้องสู้สองตัวเหมือนกันเราต้องสู้สองตัวกัน
ผ่านแล้ว เฮ้ยนี่สามตัว
โอ้ไปลุย
อุ้ยเลือดผมเหลือครึ่งหลอดแล้วอ่ะว้า
กลัวที่ไหนกลัวที่ไหนกลัวที่ไหน
เปิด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  คือเขาจะมาทีละตัวเขาไม่ได้มารุมเขาบอก
อ๋อตื่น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 หรือยังตื่นหรือยัง
เปิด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 แล้วยัง เอ็ดเอ็ดเอ็ดอ้า
นอนนอนนอนตื่นหรือยังตื่นหรือยัง
เฮ้ยตัวนี้ไม่ตายเอ้ยเดี๋ยว
โอ้จะตายแล้วจะตายแล้ว
โหตัวสุดท้ายนี่แบบอย่างยากเลยนะ
เย้
โอ้ my god นี่ลาดบอสแน่เลยทุกคน
โห นี่พี่เบิ้มพี่เบิ้ม
ดู HP ผม
โอ้ยโห
โอ้ย พี่เบิ้มพี่เบิ้มสวัสดีค่ะพี่เบิ้ม
ขอต้อนรับ
เอ็น
หน้ากากอีกาดำ
เอ็น อย่า
เย้เลือดจะตายแล้วจะตายแล้ว
โอ้โหตาย
จะตายแล้วชนะ
เอ
เฮ้ย
๊
ก็ชนะแต่ผมตาย
พ่อเลือดโฟกัส
อ้าว
โอเคครับ
ไปกันต่อดีกว่าค่ะทุกคนโอ้
โอ้นี่เราจะดาบนี้ไปใช้ใน Free Fire นะ
แบบมา
ดาวก็สวยอะทุกคน
ดำดำดำเฮ้ยอะไรอะเกิดอะไรขึ้น
save
เฮ้ย ได้ผ่านมากี่ด่านแล้วทุกคน32ด่านแล้ว
โอ้นี่กี่ด่าน
โอ้คลิปนี้ดูยาวๆนะเพื่อน
เอามาถึงแล้วค่ะเอายังไม่ถึงเอาบอกมาถึงแล้วก็ <laughs>
<laughs>
เฮ้ยสูงมากพ่อ
นี่ถึงแล้วมาเอ้ายังไม่ถึงอีกเหรอ
คือทุกคนโฟกัสชอบดาบเขามากเลยอะโฟกัสชอบท่าถืออะดูดิ
เขาชอบท่าที่แบบฟันเนี่ยเอาหมุนรอบตัวเนี่ยโอ้โหอย่างเท่เลย
มาถึงแล้วเฮ้ยจะเส้นชัยแล้ว
เออ
โอ้ my god
พอเพื่อนสู้กับหน้ากากอีกาดำเสร็จแล้วเราก็จะถึงเส้นชัยแล้วนะ
ใช่
เยอะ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 รับเหรียญรับเหรียญรับรางวัลรับรางวัล
ไม่ใช่อีกาดำอาจจะเป็น หน้ากากมังกรดำ
คุณพ่อไปที่แคมป์ค่ะ
โอ้โหโคตรนั่งชิวอ่
แบบว่าที่นั่งพั
เฮ้ย
ะ
ก
นี่ เดี๋ยวเราขี่อันนี้ไปสำรวจแมปกันหน่อยดีกว่า
กินได้เหรอ
นะโฟกัสว่าน่าจะได้นะ
โหเราชนะแล้วว่ามีอะไรกินบ้างไหมเนี่ย
ไปจ้าผมอยากรู้ว่าไอ้ตรงที่เราอันนั้นผ่านไม่ได้มันคืออะไร
โอ้โห
ผมไปตรงนั้นทุกคนเราไปดูกันนะครับ
เราก็มัวแต่ไปหาประตูทางนั้นจะออกนะก็ออกไม่ได้นะ
เฮ้ยปราสาทสิ
ตรงทางแต่ทางนี้ไม่มีทาง
สวยนะสวยทำได้สวยมากเลยเพราะชอบแบบนี้
เอ้ยพี่ฟิล์ม
ฮะ
พ่อ แล้วเราจะกลับบ้านกันยังไงอะ
<laughs>
พี่ฟิล์มจะกลับบ้านกันยังไงอะ
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะแล้วก็
ก็ subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะทุกคน
ครับผม
เราก็จะทิ้งแมปดีๆอย่างนี้ไว้ใต้คลิป ให้เพื่อนเข้าไปเล่นกันเด้อ
ใช่ ใช่ค่ะ
สำหรับมือนี้
พวกคอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีเด้
สวัสดีจ้า
อ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ